กันเรื่องเส้นทางสสของคุณไอซ์รักชนกศรีนอกกันนะครับ คือจากบทสัมภาษณ์ข้อเขียนต่างๆ ที่ออกมาเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชีวิตส่วนตัวการทำงานการเมืองว่าเอ่อจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าสสรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง ทั้งเรื่องส่วนตัวเลยนะ การปรับตัวความคาดหวังจากคนรอบข้างจากสังคม แล้วก็เอ่อการต้องไปสู้กับโครงสร้างอะไรต่างๆ ที่มันดูใหญ่มากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็นับว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะได้มองลึกลงไปอีกนิดนึง จากภาพที่เราอาจจะเห็นกันผิวเผิน ว่าชีวิตจริง ๆ ของสสเนี่ย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่แบบเข้ามาพร้อมความคาดหวังสูงมากๆเนี่ย มันมีความซับซ้อนยังไง มีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่บ้างนะคะ ผ่านประสบการณ์ของคุณไอซ์เองเลย
ครับ งั้นเรามาเริ่มตรงเอ่อจุดเปลี่ยนในชีวิตส่วนตัวเขาก่อนเลยไหมครับ เหมือนข้อมูลบอกว่ามีหลายเรื่องเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่จบไป แล้วก็มีเรื่องภาวะซึมเศร้าด้วยจนต้องไปหาหมอ อันนี้กระทบเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
เราก็ยังมีการปรับตัวครั้งใหญ่มากๆเลย จากเดิมที่เคยทำงานอิสระ รายได้ก็เอ่อค่อนข้างดีมากๆ มาเป็นสสเต็มตัว อันนี้เจ้าตัวก็ยอมรับเองเลยว่าไม่ง่าย โดยเฉพาะการเปลี่ยนบทบาทจากคนที่อาจจะเคยเป็นเหมือนผู้ตามในบางมุม มาเป็นผู้นำที่ต้องตัดสินใจ ต้องนำคนอื่น
อืม
มันก็มีความกดดันมีปัญหาใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอรออยู่เลย
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องความเสียสละส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่จริง ๆ คนทำงานการเมืองหลายคนก็เจอเนาะแต่กรณีนี้มันดูจะเออซับซ้อนเป็นพิเศษ เพราะมันพันกันไปหมดเลย ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพจิต แล้วไอ้ที่เขาเริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะทำไมพอเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว เหมือนจะเริ่มไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอกเหมือนเดิม อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ มันสะท้อนคือเหมือนกับดักของระบบเหมือนกันนะ ว่ายิ่งเข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจเท่าไหร่ก็อาจจะยิ่งห่างจากคนที่เลือกเรามาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อืม น่าคิดจริงครับ แต่ถึงจะมีเรื่องส่วนตัวเข้ามานะ ความมุ่งมั่นทางการเมืองนี้ก็ดูชัดเจนมาก คือเขาตั้งเป้าเลยว่า ถึงจะไม่รู้ว่าจะชนะเลือกตั้งไหม แต่ต้องทำให้ดีที่สุด ต้องไม่ให้พรรคก้าวไกลเสียชื่อเสียง แล้วก็มีเป้าใหม่ที่แบบเอ่อน่าสนใจ คือบอกว่าถ้าจะแพ้เนี่ยก็ต้องแพ้แบบให้คนในเขตรู้สึกเสียดาย
อือหือ
เสียดายที่ไม่ได้เลือกเราอะไรแบบนี้
อืม
แน่นอนครับ พอเป็นสสแล้วเนี่ยก็กลายเป็นคนของประชาชนเต็มตัว แรงกดดันมันก็มหาศาลตามมา ต้องแบกความคาดหวังที่สูงมากๆจากผู้คน อย่างที่เราเห็นตามข่าว เวลาแถลงอะไรทีนึงก็มีคำถามตามมาเต็มไปหมดเลย ไม่จบไม่สิ้น
ใช่ค่ะ คือแรงกดดันสำหรับสสจากพรรคที่ฐานเสียงเหนียวแน่น แล้วก็คาดหวังสูงอย่างก้าวไกลเนี่ย ถือว่าหนักหน่วงมากนะคะ แล้วการตั้งเป้าว่าแพ้แบบน่าเสียดายเนี่ย ถ้ามองในมุมกลยุทธ์ก็น่าสนใจนะคะ มันเหมือนพยายามสร้างความผูกพันทางใจกับคนในพื้นที่ สร้างการจดจำแม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนว่าจะชนะหรือเปล่า มันคือการลงทุนทางความรู้สึกระยะยาวเหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์จากที่คนอาจจะเคยจำเขาในมุมอื่น อย่างเช่นเรื่องกีฬาอะไรแบบนี้เนาะมาสู่การเป็นกระบอกเสียงในประเด็นนโยบายจริง ๆ จังๆ อย่างเรื่องประกันสังคมที่เขายกมาพูดในสภา อันนี้ก็คือการต่อสู้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในบทบาทใหม่เหมือนกัน ต้องใช้ทั้งข้อมูลเยอะมากแล้วก็ความมุ่งมั่นสูงจริง ๆ ค่ะ
ครับ พูดถึงการทำงานในสภาเนี่ย เบื้องหลังนี่ก็หู
หนักเอาเรื่องเลยนะครับ คุณไอซ์เล่าว่าการเตรียมตัวอภิปรายแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวัน แต่ใช้เวลาเป็นเดือนๆเลย
โห เป็นเดือนเลยเหรอคะ
ครับ ต้องทำความเข้าใจประเด็นให้ลึกซึ้งทะลุปรุโปร่งเลย ร่างสคริปต์ไปแล้วก็แก้ แก้ตามคำแนะนำของผู้มีประสบการณ์ แก้ไปวนมาจนเครียดสะสม บางทีก็มีร้องไห้ระหว่างเตรียมงานก็มีครับ
อือหือ เข้าใจเลยค่ะ มันคงกดดันมาก
ครับ แล้วเขายังมองอีกว่าการต่อสู้ในฐานะสสเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณหรือการแก้กฎหมายที่มันเห็นเป็นรูปธรรมเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย เช่น ความไม่รู้หรือทัศนคติ ความคิดเดิมๆที่มันฝังรากลึกในสังคม
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามต่อเนื่อง ยาวนานมาก ในการสร้างความเข้าใจใหม่
อืม การที่ต้องทุ่มเทเตรียมตัวหนักขนาดนั้น มันสะท้อนความจริงจังแล้วก็ความเข้าใจในบทบาทนะคะ เพราะว่าการอภิปรายในสภา มันคือเวทีสำคัญเลย ในการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ผลักดันการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ถ้าเตรียมตัวไม่ดีพอเนี่ย ผลเสียมันอาจจะมากกว่าที่คิดนะคะ
ๆ จริงครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการต่อสู้กับความไม่รู้และทัศนคติเนี่ย อันนี้คือความท้าทายที่แท้จริงเลยของการเมืองเชิงอุดมการณ์ เพราะมันอาจจะยากกว่าการแก้กฎหมายด้วยซ้ำไป มันคือการเปลี่ยนใจคน เปลี่ยนวิธีคิด ซึ่งต้องทำควบคู่ไปกับภารกิจหลักของสสเลยนะคะ ทั้งออกกฎหมาย จัดสรรทรัพยากร ตรวจสอบรัฐบาลอะไรพวกนี้
ครับผมถ้าให้สรุปปิดท้ายนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องราวของคุณไอซ์รักชนกเนี่ยก็คือ การเป็นสสรุ่นใหม่ยุคนี้ มันเต็มไปด้วยความท้าทายรอบด้านจริง ๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวที่ต้องจัดการ แรงกดดันจากสังคม ความทุ่มเทที่แบบต้องเทหมดหน้าตักเลย แล้วก็การต่อสู้ที่ซับซ้อนกับทั้งโครงสร้างอำนาจที่มองเห็น แล้วก็ทัศนคติที่มองไม่เห็นในสังคมด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็มีคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้เราๆท่านๆ ได้ขบคิดกันต่อนะคะ คือเมื่อเราเห็นแล้วว่าแรงกดดันความท้าทายมันหนักหน่วงขนาดนี้เนี่ย อะไรคือคุณสมบัติส่วนตัวที่จำเป็นจริง ๆ แล้วระบบสนับสนุนแบบไหนที่สังคมหรือองค์กรทางการเมืองเอง ควรจะต้องมี เพื่อจะช่วยให้คนรุ่นใหม่ที่กระโดดเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ย สามารถทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องสูญเสียตัวตน หรือว่าสมดุลในชีวิตไปจนหมดเลย อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ